เพราะอะไรหรือเปล่า
ไม่มันผมผมกับปลูกไว้เห็นบ่นั่น
ไม่กินเนี้ย
ตัวหนึงกับไม่ดูตัวหนึงกับไม่มีก็เห็นบ่อยู่ใกล้กันได้กินหน่วยบ่
อ๋อผมก็ว่าเดี๋ยวอย่างน้ำมาแทรกแล้วก็
ครับ
หึ
จังซี่ไหม
เออ เดี๋ยวสิบอกวิธีนี่เห็นบ่
อืม
เฮ้ย
นี่ เวลาผมปลูกต้นไม้ปั๊บนี่มันสิบ่มีแนวอื่นเสียมดิแต่ว่าจักต้นอยู่ในกันอยู่ในนี่
โอ
อืม้
ปลูกจับไว้เนี่ย
แม่นต้นหนึงตายก็ยังต้นหนึงต้นหนึงยังคือเฮาเปรียวแน่นอนอยู่กับมันบ่ได้เด้เขาสิ่งเฮามอง
อืม
อืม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 
บ่คาดบ่ถึงเนาะ
อืม
แต่ว่าส่วนมากบ้านบ้านเฮาสมมุติว่าปลูกต้นเดียวตายซ้ำเลยเบิดกำลังใจเด้อบัด
เบิดตัว
ตั้งบัน
แม่นครับนี่เข้าใจนี่เห็นบ่นี่นี่มะขามกับอันนี้ยุ่งกันเห็นบ่
อ่ะ เออ
อืม
ต้นไหนตายก็สร้างหัวกันไปน้องกันได้ก็ไป เออก็ก็ต้องเข้าใจเด้
ให้มันไป ให้มันไปน้ำกันได้ก็ให้มันไปให้มันตายก็ตายมันก็เป็นหยังอยู่ล่ะตัวนึง
แม่นครับไปน้องกันได้ก็ไป เออ แม่นครับเอามา
หาปลูกไว้หลาย
มาสิพายางมันแค่น้อย
ไปย่างบ่ไหวดอกใจ
เออ เจ้า เจ้าเพิดเวลาเหรอที่เนี่ย
ไปบ่ไหวแล้ว
ไปเห็นว่ามันสิมีหลากหลายที่แม่นว่าผมสิปลูกไป นี่บักแก้วขมิ้นเห็นบ่นี่ มันเป็นหน่วยลวดลง ของบักกิ่งตอนมาปลูกเนี่ยน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยไหนมันเห็นบ่ได้กินหน่วยหรอกเนี่ย
อ๋ออันนี้ปลูกไหม
ปลูกไงก็ข้าวเดียวเนี่ยล่ะเห็นบ่แม่นปลูกแล้วก็ปลูกบักเขียบเสียมข้างที่ล่ะ ก็ได้กินหน่วยตัว
ครับ
อืม
เออข้างล่างมันก็เป็นพวก อ่าพืชสมุนไพรในบ้าน
ค่ะ
นี่นี่คือเทคนิคในการปลูก
ค่ะ
เออดังนั้น การปลูกผสมผสานนี่มันเป็นพืชที่เขาบ่เกิดความเสี่ยง ถ้ามาเมื่อเกิดความเสี่ยงก็หมายถึงว่า ตัวหนึงตายตัวหนึงยัง
อืม
แต่ว่าเขาสิปลูกพืชแบบไหนมันเกี่ยวของกับเขาได้บ่ถ้ามาพืชเกี่ยวของคือหมายถึงว่าแม่นกระสร้างเจ้าบ่กินข้อยก็กินนะ
อืม
แม่นบ่ได้ขายข้อยก็กินนะหมายคือจังเห็นบ่บักม่วงบักนี่ของสุข่อยแม่นบ่ขายข้อยก็บ่ได้ตกใจล้นที่เบิดเรื่องของมัน
ก็สร้างมัน
เรื่องของมัน เออเขาอย่าไปจิตใจเห็นบ่เนี่ยผมก็สิปลูกเนี้ยไปบาดนี้เวลาพืชออกมาเห็นบ่บักม่วงสิเบิดเจ้าว่าบักใดแทนบัด
ค่ะ อืมมาเขียบมา
อืม
มาเขียบกับมาแทนนี่บัดเห็นบ่นี่คือการปลูกพืชที่
อ่า เพราะว่าบักม่วงเบิดแล้วบักเขียบขึ้นแม่นอีหลี
ถูกต้องเข้าใจเนาะเขาต้องเข้าใจแนวนี้เด้
อืม
สุดท้ายเขาคือเขาก็สิได้สมมุติบัดนี่เห็นบ่ไม่พืชมันคงเห็นบ่ต้นนี้สิตายต้นนี้ก็เนี้ยผ่าเห็นบ่
ค่ะ
ก็ตายสร้างหัวมันเขาก็ต้นนี้ก็ยังคือเก่า
อืม ค่ะทดแทนไปเรื่อยๆแล้วแต่เราอยากปลูกเรามักอันใด
ทราย
แม่นเป็นดินทรายต้องเข้าใจได้ว่าดินทรายเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไหนมันปลูกกับเขามันเกิดแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นี่ไม้แดงพอกระปลูกเอาเห็นบ่นี่อืม
อืมอันนี้ได้จักปีอะ
นี่ ก็บ่ด่วนเด้
ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ
แม่นครับก็บ่ด่วนเด้เออ แต่ว่าต้องปลูกเฉพาะทางเด้หมายถึงว่าไม้ซุ้มใดมันมันโค้งเฮาก็ไว้ต่างหากไว้ไว้ถ้ามันต่างหากอย่าไปรวมกับผู้อื่น
อา
ค่ะ
คือหมายถึงว่าไม้ซุ้มนี่มันสิใหญ่ไปหนามันสิคุ้มไว้เฮาก็ต้องเข้าใจเด้เออเอาเศร้าคอยหาเก็บเพชรน้ำมันเก็บอยู่
ครับ
อ๋อเฮ็ดก็ออก
เนี่ยนี่เห็นบ่ปีปีปีสิมานี่สิได้ย่างเขานี่ได้บ้านมันสิเป็นอุโมงค์เข้าไปนี่
อ๋อที่เฮ็ดอุโมงค์
แม่นแต่ว่าไม้ซุ้มนี่เป็นไม้กิ่งตอนที่เกษตรเขามาแจกแจกปั๊บด้วยมันสุกปั๊บพอถึงเน็บไปปั๊บโหลดบัด
ค่ะ
เน็บไปเทียมข้าง
ค่ะ
มันก็จะได้กินแต่ว่า
อืม
พืชร่างของข่อยนี่อีกจังไรนี่ผักบัวเกิดเต็มหมดเด้นี่
อื
ผักบัวผักขี้กินผักขี้เหล้าเกิด
ม อืมอันนี้ปลูกผักมันบ่ปลูกผักอันนี้มันบ่
แม่นอันนี้เป็น แม่นแม่นแม่นนะคือคือคือหมายถึงว่าเฮาเฮาต้องต้องเฮ็ดให้มันเป็นว่า
สวนครัว
ให้มันเกิดแบบใดมันมันจังสิกินข้างล่างข้างบนได้
พืช
อืม
บ่จำเป็นว่าต้องไปยืนถ่าบ่ฮุ่งบ่จำเป็นว่าต้องไปยืนถ่าต้นมะนี่เด้
อา
ค่ะ
คือเฮาต้องกินทางล่างถ่าปรุงดินถ่าเท่ากันบ่งานนี่เขาเอิ้นว่าปรุงดินโดยบ่รู้สึกตัว
อืม อ๋อ
เออ นี่เป็นหวานไอเป็นไออ่าคิมินทันนี่
อืม
นะนี่คือขั้นขั้นเข้าใจของของการปลูกพืช
ค่ะ
เอออย่างคือทางไม่ใช่ข่อยก็สิปลูกเฉพาะทางไปเด้
อืมเอาไว้เป็นโซนโซน
โซน
แม่นเป็นโซนไผ่ขายน้ำเต็มได้เลย
ของมัน อืม
ขังเลย
น้ำเต็มมันก็บ่ตาย
ว่ายน้ำเขาได้ว่าไม่ไผ่ขังน้ำตาย
โอ้
<coughs> แต่ว่าหันปลูกใส่น้ำตายบาด
อืม
เออน้ำขังบ่ตาย
แม่น <coughs> แต่ว่าขันปลูกใส่น้ำตายดังนั้นเขาให้ปลูกไม้ไผ่ให้ปลูกน้ำแรง
อืม
พอยามฝนมามันติดแล้วมันก็โอเคแม่นบ่
ค่ะ
เออเออนี่คือ คือคำหมายของมัน เห็นว่าผมสิเน็บไปเป็นชุดม่วงขันพื้นที่ห้อหน่อยอยากกินจักต้นอยู่นี่เขาเจ้าก็ลงจักสามต้นก็ได้สามไหนก็ได้นี่
อ๋อ
เห็นบ่สามไหนนี่อยู่นี่ เออมันก็ได้กินคือเก่าได้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวขอสิพาไปเบิ่งบ้านสามไหนมันกินได้จังไหนพี่ซุ้มไม้แดงเขาก็ปลูกไว้ด้านบนเห็นบ่
อืม
เพื่อเขาต้องเบิ่งพื้นที่ให้เป็นน้ำบ่มันก็ชุ่มเชื่อมเยอะบัดเออร่มเรื่อน
ร่มรื่นร่มรื่นเนาะเย็น
แม่น เย็นจังซี่แล้วนี่หมักม่วงหมักละมดก็ได้กินเพื่อกันเออนี่คือคือคำเข้าใจของเฮาบานมาสายอยู่นี่เก้าด้วยผู้นี้
แม่นอยู่ดูก็สังเกตว่าเออสาสาหลาย
เออ อยู่นี่อยู่นี่บ่แพงบ่แพงสาเด้
แสดงว่าปลาหลายแมันบ่คะโอ้ยวิวิดูปลา
แม่น แล้วใส่หยังอยู่นี่คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเด้อยู่นี่
ค่ะ
เป็นอินทรีย์100%เด้
อื
อืม
ม
เห็นมัน
อืม
เขาก็สิกินบักฮุ่งก้อนแม่นบ่
ค่ะ
อ่า
เอออีกจังหน่อยบักม่วงกับบักมี่ผู้ใดกินก้อนก็ได้กินผู้นั้นก้อนก็จบ
เอานั่นแหละก็แล้วแต่ว่าสิออกมวย
เออ แม่นแล้วแต่มึงสิออกไงเออนี่คือความหมายของมัน
ค่ะ
อืมอ่า
ใส่ใจรายละเอียดทุกส่วนดีเดะ
แม่นต้องใส่ใจได้มันแม่นบ่ธรรมดาที่นะแต่ว่า คือพ่อนี่แต่ว่าพ่อไว้พื้นยากน้ำบัด
ครับ
คือหูเรียนหูไปจากกับของแล้วก็เฮ็ดว่าไงคือทั้งแม่บ้านนี่บ่ได้มาไกลทั้งพอเด้แต่ว่าเวลาขายก็ไปขายอีกข่อยบ้านเออเอาเงินมาเจ้าผู้เฮ็ดแม่งข่อยว่าไง เอา
เฮ็ดหลายรู้หลายคือว่า
แม่นคือมันเฮ็ดบ่เซาไง มันเลยหูจักนี่เห็นบ่ปลูกไม่ย่างได้กินไว้
อืม อืม
เข้าใจบ่บัด
ได้กินบักเขียบบักหยังอยู่
แม่นมันก็เป็นหน่วยของมันเนี่ยล่ะ
โอ๊ย บักเขียบจริง
พวกย่างก็ขึ้นไป
ๆ บักเขียบเราบ่ต้องปลูกห่างกันก็ได้แม่นบ่
เออก็จังซี่ล่ะคือจังเจ้าเฮ็ดเออปลูกไปโลดเห็นบ่เออมา
ให้ปลูกไปโลด เดี๋ยวมันขึ้นเองแม่นบ่ โอ๊ย ต้นยางคืองาม
เอาบ่งามจังไหนนี่เห็นบ่
อือ หนูก็ว่าสิเอาอันนี้มาปลูก
ปุ๊
เออ
แล้วก็จะได้เฮ็ดติดขึ้น
ที่บ่ผิดผิดแต่บ่ปลูก
มีแต่เรา
แม่น
เรา เราบ่ปลูก เราบ่มีความรู้นำ
แม่นไม่ย่างนี่สิปลูกแล้วอย่าคิดว่าสิได้กินเฮ็ดง่ายเด้
อันนะ
ค่ะ
เพราะว่าใบมันต้องรอถ้าใบมันร่วงลงซะก่อน
อ่า
เพราะว่าย่างนี่ไม่ย่างนี่มันสิได้เกิดเห็ดจากใบเด้บ่ได้เกิดเห็ดจากแนวอื่นเด้ถ้าใบมันย่อยสลายลงมันเป็นนั่นมันจังสิเกิดการสะสมจังสิเกิดเห็ดละโงกเด้แต่ว่าอยู่นี่มันสิเกิดเห็ดปวกก่อนนี่
อืม
เห็ดปวกสิเกิดเต็มหมดแม่นเพราะว่าเห็ดปวกได้จากไสได้จากขี้ฝุ่นพวกคนนี้เห็นมัน
แถวนี้ดงเห็ดปวกแม่นบ่ ทับถมไป
ครับผมไป ที่นี่ไม้ย่างนี่มันสิมีหลายรูปแบบหนึ่งอย่างนะที่เฮาได้มาจาก ที่เฮาไปเอามานี่ ค่อนข้างที่ยาก
อืม โตช้า
อืม แม่นหนูเคยลงแล้วเที่ยหนึ่ง
เจ้าเข้าใจบ่
ตายเบิด
เอาแล้วขอสิเว้าสู่ฟัง มันเป็นหยังพวกเจ้าหูบ่
ครับ
เพราะไม่มันต่างเพาะนี่ มันเพาะอยู่ผุด
อืม
แต่ว่าปลูกอยู่พี่
อืม
ครับ
เขาไปเพาะดินเหนียวดันมาปลูกดินทรายมันคนละอัน
แม่น แม่น ดินคนละอย่าง
เข้าใจเนาะ
ดินคนละอย่าง
คนละอย่างแม้นที่พืชเดียวกันอยู่กับจริง
แม่น
ที่นี่ถ้าคอยแนะนำได้น่ะพวกเจ้าเคยเห็นต้นยางที่เกิดเห็ดละโงกบ่
ที่เขาใส่เสื้อ
แถวป่าแถวนั้น เจ้าเห็นบ่
น้ำโคก น้ำปลาธรรมชาติ
เออ ที่ที่ที่มันเกิดเห็ดละโงกกันมันที่มีป่ายางเกิดเห็ดอยู่ดอก
อ่า ครับ
อืม
ให้เจ้าเปียวบักปินมันน่ะน่ะน่ะอันนั้น
อ๋อบักปิ่น
ดอกมันอ่ะ
เออมาเพาะเอาโลด
ดอก
นั่นล่ะเห็ดอยู่หันละ
อ๋อดอกมัน
มันหั้น
เพลงใหญ่แล้วเสียข่อยเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งว่าใหญ่แล้วส่ำไหน
อื
อืม
ม
อันนี้ อันนี้ซ่าเด้อนี่
ให้ไป เราไปเอาปิ่นน่ะมาเพาะเอา
แม่แมนแมนแมนเอามาเน็บรถก็ได้นี่เจ้าเขาอยากเน็บเรื่องหลุมก้อยเจ้าก็เน็บรถ
อืม
อืม ข้าวเดียวนะตัวใจสีขาว
อันผู้แม่มันสิเป็นจั่งใดบ้างคะเบิ่งสังเกตจั่งใด
ตัว ตัวผู้มันสิบ่ออกเห็ดเด้
ใบใบเล็กกับใบ
อืม
ใบเล็ก
ใหญ่บ่
เราสิตัวผู้นี่คือใบน้อย
ใบน้อย เจ้าสังเกตเบางรถมันสิเกิดเห็ดละหมากเห็ดหยังดอก
อืม
สิเกิดพวกเห็ดผอดอกซุ้มมันนี่
อ๋อแต่ตัวผู้แม่นบ่มันสิเป็นเห็ดเพาะ
เออคันตัวเมียจังสิ จังสิออกเห็ดละโงกกันเจ้าเปียวป้าเห็ดละปลาสิมันออกเห็ดละโงกกัน
อ๋อ
อืม
อืมอืม
จริง ๆ มันบ่ได้เกี่ยวกันนะก็สมัยพ่อสมัยแม่เขาก็คือบ่ได้ว่าสิเปียว
ลง เชื้ออิหยังจั่งซี้แม่นบ่
เที่ยมามาผูกคือได้กินเอาแม่นบ่ซั่น
เออแม่นอยู่ค่ะ
เขาก็ต้องเข้าใจเด้
อืม
นี่แหล้วบ่มีใครกล้าเถียงพ่อกันย้อนนั่นเดียวอยู่
อืม
เออเพราะว่าเขาต้องเข้าใจเด้บานนี้ที่เราเอามามันไปคนละที่บาดมัน
อืม
ธรรมะ
บ่แม่นไม้ย่างที่นี่เขาบ่เป็นพ่อดูแลบ่ได้เด้นี่
อืม
คือมันใส่ใจรายละเอียดเด้
อืม
อืม
เออ
อย่าง
แม่นปลูกไข่มันเกี่ยวของอยู่กับเขาให้ได้เห็นบ่นี่
จุดประสงค์ก็อยากให้มันได้แนวนี้ล่ะ ปลูกไป
นี่แหละคือคือคือพวกเจ้าต้องต้องเข้าใจรายละเอียดมันเนาะ
ค่ะ
เออ ต้องเข้าใจรายละเอียด
เฮ็ดให้มันเป็นป่า
แม่น
ป่าธรรมชาติ ธรรมชาติก็เลี้ยงธรรมชาติ
มันสิมันสิดมศูนย์กัน บ้านนี่
อืม
ไอ้เจ้าสังเกตบ้างไหมสองต้นนี่สามต้นนี่ต้นใดเจ้าว่ามันขึ้นได้กว่าหมู่มันหอมมันแหงมักนี่คุณเห็นบ่คุณ
อ่า
อ๋อ มันมักห่มแม่นบ่
เออมันมักหมูนี่ มันมักเอ่อหมูนี่เห็นบ่
อืม
เออซุ่มอยู่ข้างๆก็ผ่านมันเนี่ยแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่ข้างเห็นบ่
อืม ดูดขึ้นเลยนี่
เนี่ยมันกินนี่คือคือ
ส่วนหนึ่งบ่
ตั้งนี่
แหนแดงนี่ มันใช่เฉพาะการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
อันอันนี้อิหยังบักทันแม่นบ่คะ
เออบักคันอีกเจ้าน้อยกัน
บักทันหยังบักทันใหญ่บ่
บักคันใหญ่กันคันฮอดเวลาก็ตัดออกเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
อืม
คุมมันไว้
โอ้ ยบักม่วงพันธุ์อิหยัง
โอ้เอาเนี่ยนะ
มหาชนก
อยู่อั่นเรือนก็แต่ว่ามันบ่มีพันธุ์ดอก
บ่
อันนี้มหาชนกบ่
อันนี้มหาชนกบ่คะ
บ่บ่บ่บักม่วงเนี่ยพูดมาหาชนกอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
จะพันใดเป็นพันใดดอก
อืม
ปลูกแม่นแหละ
ที่เราเห็นมาสั่นเจ้าก็เบิ่งเพียง
ค่ะ
ก็ปลูกผสมผสานไปเด้
ความหวานแม่นบ่
แม่นประมาณครับสมพันธุ์นั้นก็ปลูกได้เบิด
แต่ว่าลำไยอิหยังมันกินบ่
ลำไรอย่าไปปลูก
อืม
มันปลูกได้กินหน่วยหลักก็เป็นหน่วยดอกที่คิดปลูกซึ่งไม่ไปซื้อกินได้มันแล้ว
มันเสียเวลาบักเขียบ
แม่มันเสียเวลาแต่มัน
บักเขียบนี่ได้แต่อันแล้วบ้านเรา
เขียบนี่นี่นี่บักเขียบนี่อย่าลืมจะบักเขียบบ้านเขา
ผมก็มักอยู่เดะบักเขียบ
เมียนหาบักเขียบหลังบ้านเขาเด้อพันบ้านเขานี่
เออ
สิดี
เขียบหนัง
เพราะบักเขียบนี่แป๊บเดียวมันก็เป็นหน่วย
อืม
หากผู้ใดมีบักเขียบจักสี่หาอะไรนี่มีเงินหมดแต่ว่าอย่าไปปลูกเชิงเดียวเด้อ
อืม
อ่า ต้อง
ปลูกคือพ่อปลูกเนี่ย
แบบนี้แหละ
อ๋อ
อ่าคันอยากให้
อย่าไปเฮ็ด
ผสมกันไป
มันดีน่ะ
สวนจั่งซั้นอย่าไปเฮ็ด
คันอยากให้มันดีเจ้ากินแล้วเจ้าหวานหมด
อ่า
อย่าไปปลูกหวานเลย เดี๋ยวมันเกิดพวกเจ้าก็จิ้มไปเองบ้าน
เออหว่านในมันโลด
บ้านไหนเจ้าต้องการแบบนี้
ให้มันให้มันบ่ต้องไปทะนุถนอมมันแม่นบ่
บ่บ่บ่
ถ้าเขามันมันธรรมชาติมันสิสร้างขึ้นเองดอกเนาะถ้ามันแข็งแรงมันก็
แม่นแม่นเจ้าเข้าใจนะมันมันเพื่อเพื่อปลูกกับกับไปธรรมชาตินี่สู่ธรรมชาติบ่ได้
ถ้าเราไปทะนุถนอมมันก็สิตายง่ายจั่งซี้แม่นบ่
ถ้ายิ่งประคบประคองเลยยิ่งไปกันใหญ่เด้
อืมอืม
อ่า
เข้าใจ
นี่ซุ้มมาปินมันมัน
อืม
นี่ซุ้มมาปินเห็นป่ะเนี่ยข้าวเดียว
ค่ะ
อ่ะเอา
ก็ปลูกยางแล้วก็เอาต้นพวกนี้มาแซม
เรื่องขันเจ้าอยากไปเบิ้งนั่นอยุสวนลูกสาวข่อยน่ะ
เออ
อืม
ไม่ทุกชนิดเลยพวกเจ้าอยากไปเบิ้งเบี้ยไม่เบี้ยหยังหันเดี๋ยวที่แนะนำให้ขึ้นไปเบิ้ง
อ๋อเพิ่นมีเบี้ยแม่นบ่
แม่นี่ไปเบิ้งเดี๋ยวให้ไปเบิ้ง
อืม
ขึ้นเห็นภาษาข่อย
ต้นลำดวนก็อยากได้อยู่คันว่าแมงจีนูนมา
แม่
ดอกมันหอมมันซั่นดอกเป็นไม้เก่าด้วยนำ
ถูกต้อง
อืม
มดแดง
หมดแดงวังเมื่อละหกเจ็ดร้อยที่ถูกขาย้ขายน่ะ
โอ บ่
เด้อ
ก็นี่แหละจุดประสงค์นะครับ
เออบักม่วงน้อยบักม่วงแก้วบ้านเฮานี่
ตอนแรก ตอน
อ่า
ปลูกรถ
แรกหนูบอกผัวหนูว่าบ่ต้องเอามาแล้วเด้อบักม่วงน่ะบักม่วงหลายแล้ว
ปลูก
อ๋อที่ว่ามีมดแดง
เออ แม่น
เอาใส่ไข่มดแดง
เดี๋ยวจะเอาในไปลงป่ะเนี่ย
เออปลูกไหนคือปลูกให้ผสมผสานให้ได้
ครับ
ปลูกให้ได้นี่คือจังซี่แล้วนี่
เนี่ยแหละ
อืม
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่มดแดงให้มดแดงเก่งนี่นี่
โอ้
เขาก็สั่งลูก
เออ
ทั้งเน็ตทั้งหยังเขาสั่งเลย
โอ้
นี่เห็นบ่
ไข่มดแดงคุมื้อนี้มันอันนี้เนาะ
เออแม่น แม่น
มันแพงเด้อ
บาดนี้มดแดงนี่มันสิมีอยู่สองชนิดเด้
ค่ะ
มีมดแดงผูกับมดแดงแม่
ครับ
อืม
เออ
มันสิอันนี้ของมันเองเนาะ
เออข้างทั้งทั้งกันนั้นต้นไม้กับมีพวก อ่ามดแดงมดหยังกันกินเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วมันสิไปถ้ามันเกิดระบบนิเวศเกิดความสมดุลแล้วมันจะได้มันกับ
มันก็หมุนเวียนอยู่หั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
หมุนเวียนกันอยู่ในสายของมันเนาะเข้าใจเนาะ
ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ
แม่นเฮ็ดนากันจะไปเฮ็ดหลายนี่นี่ไร่ละตันกว่าเด้นี่
อืม
นี่นี่แค่ละแค่เฮ็ดนาเจ็ดแปดไร่ก็ได้เขาก็ตันสิบแปดอะไร
ค่ะ
บ่ต้องไปเฮ็ดหลายเด้อล่ะ
เฮ็ดหลายให้มันเมื่อย
เมียหลายแม่นเมียนี่หยัง
อันยายน่ะอยากเฮ็ดต้นไม้
เพราะว่าในฐานะหมอดินคือหูเอทีเคของธาตุอาหารเนี่ยหรอไหม
อืม
ครับ
ผมว่าต้นไม้ต้นไหนสิกินแบบไหนแบบไหนก็คือคือต้องเข้าใจอ่าอ่าเอาเดี๋ยวสิให้ต้นตานี่มา
หากินกับบ่อืด
โอ้ยบ่อื่นไหนแม่เลยกินข้าวเช้าข่อยจะก่อนจะเมื่อกันเลยตัว
อันนี้ปากกาดำแต่ครับ
ปลาอีกำนี่นี่
อ๋ออีกามกากาดำเหรอครับ
ไปอีก
แม่นปลาอีกำเดี๋ยวเรื่องสิบอกว่าปลายังไม่ได้นี่
เอาข้อยคือบ่เคยรู้จัก
อ่า ที่เราเคยได้มาตัวใหญ่ๆอะครับ
อืม
กล้วยถามว่าปลูกน้ำไหนมันดีถ้าปลูกดีที่สุดเนี่ยคือหลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้วให้ปลูกกล้วย ประมาณเดือน อ่า พฤศจิกาธันวามกรา
อืม
อ่าธันวามกรากุมภามีนาให้
อ๋อ
ขัดปลูกกล้วยนี่แล้วก่อนมีนา
อืม
มันเป็นหยังเพราะว่ากล้วยนี่คือจังคือจังกล้วยหอมนี่อายุแค่แปดเดือนพอดีกล้วยน้ำว้านี่ของเขานี่สิบสองเดือนกับสิบเดือน มันทีถอกดังนั้นกล้วยนี่คันอยากให้ขายดีนี่ ถ้าเขาปลูกอยู่ช่วงเดือน เดือนมกราคมพานี่ มันสิไปออกใส่หลังจากออกพรรษาแล้วพอดีพอดี มันสิถึกเทศกาล
พระเจ้าหัวขอตัว
ห่อข้าวต้มเฮ็ดบุญพอดีพอดีนั่นช่วงนั้นสิสิพอดีบานี่กล้วยเนี่ยถ้าว่าปลูกช่วงนี้กล้วยนี่ มันบ่มักน้ำแต่มันมักน้ำคือกล้วยเนี่ยถ้าถ้าหลุมกล้วยคลุกให้เข้ากันให้ดินเป็นตมมัน
อืมอ๋อให้มันเป็นตม
พวกเจ้าก็เอาลง เออห้ามใส่ซุ้มมีความเข้มโดยเด็ดขาด
อย่างเช่นอิหยังล่ะ
ขี้ไก่ขี้หมูขี้ควายขี้งัวอย่าเป่าใส่
อ๋อ คือซุ้มนั่นมันเค็มแม่นบ่คะ
เอออย่าเป่าเพราะว่ากิ่งตอนนี้มัน มันเวลามัน มันมันหากมันออกไปถือความเข้มนี่มันบ่ได้
มันบ่เดินมันบ่เดิน
มันบ่เดินเพราะว่ามันบ่ได้เกิดโดยธรรมชาติไง มันมาจากกัน
อันปุ๋ยเคมีหยังบ่ต้องเอาไปใส่เลย
อย่าเฝ้า แม่นอย่าเฝ้าไปใส่ จนกว่า มันสินิ่งพุ่นล่ะ
อืมนี่หมายถึงว่ามีค่ะ
นี่ เนาะ
นี่บักธิดาหนูก็อยากลงมันก็ตายบักธิดาหนูน่ะ
ฮะ
บักธิดา
มักซิดาใส่ในปลูกง่ายที่สุด นั่นเดี๋ยวขอยปลูกไหนเจ้าเห็นบ่
อื้อกิ่งกิ่งตอนมานะคะ
ถ้าเป็นไปได้คันได้น้อยมันมาเจ้าพ่อเอาได้มักซิดาปลูกในเร็วกว่าเด้อ
อ๋อ
อืม
มักซิดานี่ใส่ในดีกว่าเด้อ
ค่ะ
สิบอกแนะนำให้มักซิดาบักละมุดปลูกได้
มะเขียบ
บักเกียบนี่โอ้ยบ้านหนูหล่นตาบ้านหนู
อืม
อันนั้นผักผักหวานนี่
อ๋อ
ผักหวานนี่ปลูกแล้วให้เริ่ม
จั่งใดค่ะ
ปลูกแล้วอย่าไปหัวซ้ามันปล่อยหั่นละ
แล้วแต่ค่ะ ไปหัวซามันใหญ่ยากแม่นบ่ค่ะอ๋อๆอืมไปหัวซามัน
แม่น เออมันยากๆเขาเอิ้นว่าปลูกให้ลืม อย่าไปหัวซ้ามัน
แล้วแต่มันสิกินบ่กินเถาะ
เอา เขาเลยถามว่าหมอดินเปียกขึ้นมาเอออยู่ในป่าเว้ยไปเบิ่งมันที่บอกไปว่า
แม่นไว้แต่ว่าก็ปลูกยากอยู่
เออ เออเนาะพ่อเข้าใจเนาะ
ครับ
ได้อยู่ค่ะ
เออนี่ที่เห็นบ่นี่
ได้ความรู้หลายอยู่
เออเห็นบ่นี่เห็นบ่เอาไปมาสุดท้ายเดี๋ยวของเราเห็นบ่กล้วยกับเบิดเวลาของมันไปกับเรื่องของมัน
พุ่งเข้าไป
แม่นมันก็ไปเดี๋ยวก็ขึ้นอีกไปกระสร้างหัวมัน
อืม
อืมเห็นบ่นี่มันก็เบิดเวลาของมันก็จบไป
อืม
เอา